สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งการให้โอกาสผ่านเสียงเพลงเพราะนี่คือรายการ
จันทร์พันดาว
จันทร์พันดาว ยอดครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดยเล็กตาซอยครับ สำหรับนักสู้ฝันที่ชนะประจำสัปดาห์ของเรานะครับทางรายการนั้นจะมอบเงินรางวัลให้ 10,000 บาทนะครับและเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจนจะมอบเงินสนับสนุนให้อีก 10,000 บาทรวมทั้งหมดเป็น 20,000 บาทครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในแคมเปญของนักสู้ฝันชั้นประถมเป็นไงพี่บอลสัปดาห์ที่แล้วพี่บอลนะเปิดเวทีสนุกสนานมากเลย
ครับผม
ครั้งนี้เหมือนกันโหรอมานานมากให้พี่สาวสุดสวยของผมคนนี้กลับมาอีกครั้งผมอยากเจอเขามาก
ท่านนี้ก็เป็นศิลปินที่เรียกว่ามีความเป็นเขาเรียกอะไรเจ้าแม่เพลงประกวด
แล้วบอกได้เลยว่าเพลงเขาร้องยากมาก
ใช่
ปราบเซียน
ปราบเซียนครับผมบอกได้เลยและทุกเวทีครับ จะต้องมีบทเพลงของบุคคลคนนี้มาร้องครับ
อย่างที่บอกว่าเราเกริ่นกันมาพอสมควรแล้วสำหรับเธอคนนี้มากความสามารถแล้วก็เป็นศิลปินตัวแม่จริงๆวันนี้มาเยือนเวทีจันทร์พันดาวของเราอย่างแน่นอนเพราะมีโชว์ดีๆมาฝากเรากับพี่แคท
ครับ ครับ
คัทลียามารสีค่ะ
เย้
ไป ภูพานหนองหานเมืองใหม่ มันห่างไกลเมืองกวาน พะเยา กลัวลืมเราทุกคืนทุกวัน ชิมลาบก้อยสกล ลงมน อีสานวันกลวง สับสน เพราะหน้าที่ใหม่ อยู่ใกล้ผู้คน สกลนคร ไป ทำงานอย่าได้อ้างอวด เป็นตำรวจรับใช้ชาวบ้าน บริการให้ราษฎร หน้าที่มากมายน้องได้แต่วอนอย่าซ่อนใจสาว ย้ายกลับมาเมื่อไร ช่วยส่งข่าวคราวจะเฝ้ารอนะพี่เอ๋ย วันสงกรานต์กลับบ้านนะพี่ มีของดีที่รอพี่ อยู่ เตรียมน้ำปูให้พี่ ยังเคย น้ำพริกอ่องไส้อู เปิดครัวได้เลยชื่นเชย สุขสันต์ ให้พี่ขอนาย ลาสัก5 วันกลับบ้านเมืองกวาน พะเยา
สวัสดีค่ะดีค่ะ
พี่ครับสวัสดีครับคุณนอย ไงครับ
คิดถึงที่สุดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะสุดยอด
โอ้ เอาขอเสียงปรบมืออีกครั้งนึงครับ
ะ
เพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่าอะไรครับ
อย่าลืมกว้านพะเยาค่ะเป็นซิงเกิลตอนนี้ลง
ฮะ
YouTube อะไรเรียบร้อยแล้วใครอยากจะเข้าไปดูเข้าไปดูได้เลย
เมื่อกี้พี่เป็กกี้ยังบอกเลยถ้าไม่ใช่พี่แคทนี่ก็
ค่ะ
ใช่
เอาไม่อยู่นะ
นะ การ
ใคร
คะเพลง
ร้อง
จะร้องได้น่าฟังขนาดนี้เป็น
นี้
ครับ
เพลงที่แบบเล่าเรื่องคือตัวพี่แคทเองนะมีเนื้อเสียงแล้วก็มีการร้องแบบไทยแท้ๆลูกทุ่งไทยแท้ๆเลยพี่แคทคะถ้าเป๊กจะรบกวนขอดูลิ้นไก่พี่หน่อยได้ไหม
อืม อืมครับ จะไปดูลิ้นไก่อะไรเขา
คืออยากจะรู้ว่าในลิ้นไก่นั้นมีอะไรทำไมสามารถบังคับเสียงได้ไพเราะขนาดนี้
คือเอาจริงยืนฟังข้างๆยังมองยัง
ค่ะ
พี่แคทมีระบบใส่เทปอยู่ในร่างกายหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้เป็นยังไง
เพราะว่าเขาร้องแล้วร้องเหมือนสบายมากเหมือนร้องเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งที่เรารู้ว่าร้องยากมากเลยแต่คนก็ยังคงเอาเพลงของพี่แคทไปประกวดรู้สึกไง
ยาก
ค่ะ
บ้างครับ
ใช่
โอ้ดีใจมาก
เขาบอกว่าพี่แคทคือเจ้าแม่เพลงประกวดเลย
รวมถึงเวทีจันทร์พันดาวด้วยค่ะ
ๆค่ะ
ครับ
และอาทิตย์ที่แล้วมีเด็กมาเอาเพลงพี่แคทมาร้องอ๋อ
เอ้ยจะให้ตอบยังเนี่ย
ว่าคุณนางความดีเยอะ
ชอบ นี่ นึกแล้วว่าต้อง
เขาส่งมาแล้วมันก็ต้องเล่น
ครับ
นะคะมันก็ต้องเล่นไปจริงๆมีความภูมิใจมากๆเลย
ฮะ ครับผม
ฮะ
ครับ
คือเราได้เป็นครูของเขา
อืม
เขาได้นำเพลงของเราไปร้องนี่ถือว่าเราเป็นผู้ถ่ายทอด
ครับ ใช่
ที่ดีที่สุดสำหรับเขาเขา
นี่
ครับ
ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ศรัทธาในตัวเราแล้วก็เอาเพลงเราไปร้องแล้วบางคนก็ได้ถึงรางวัลใหญ่ๆมาเลยชนะเลิศอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ฮะ
มันยิ่งภูมิใจมาก
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่แคทนะคะคัทลียามรศรีมากๆที่ให้ความสุขสนุกแล้วก็ไพเราะกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ น่ารักที่สุดเลยนะฮะ เอาละครับนะฮะเราได้ฟังเพลงเพราะๆไปแล้วมาถึงนักสู้ฝันของเรากันต่อเลยนะครับยังคงเป็นนักสู้ฝันชั้นประถมอีกเช่นเคยแล้ววันนี้คัดมา3คนเหมือนเดิม
ครับผม
ค่ะ
นะฮะกติกาใหม่นั้นคือน้องๆจะเป็นคนที่เลือกพวกคุณ3คนเอง
เป็นไง แน่นอน
ค่ะ
ใช่แล้ว
และพวกคุณไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนแล้วนะครับ
ไม่ต้องเลย
คณะกรรมการของเราคือทั้ง100 ท่านในห้องส่งนี้ต่างหาก่
นี่ นี นะฮะน้องๆจากมหาลัยมหาหญิง
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วเชิญประจำที่
ครับผม
ไปเลยครับ
เชิญครับ
มาให้กำลังใจพวกเขาพร้อมๆกันเลยครับเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีทั้ง3ท่านอีกครั้งนึงครับ สวัสดีคุณผู้ชมหน่อย แนะนำตัวเองหน่อยครับท่านแรกเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุกูลยาธา ชื่อเล่นชื่อน้องโบ๊ทอายุ 11 ปี มาจาก โรงเรียนวัดคลองเกษมอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทครับ ถึงผมจะตัวอ้วนแต่ผมก็ร้องเพลงเพราะนะครับ
เจอแล้ววันนี้เราเจอตัวเด็ดแล้ว
โอ้โหบอส
ท่านที่สองครับ
หนูชื่อเด็กหญิงสราชาธนาวิน ชื่อเล่นชื่อน้องฝ้าย อายุ 10 ปี อยู่โรงเรียนบูรณศึกษา จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ถึงหนูจะตัวเล็ก แต่พลังเสียงหนูไม่เล็กนะคะ
ท่านสุดท้าย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพลเสือดาว ชื่อเล่นชื่อน้องซี อายุ 10 ขวบ อยู่โรงเรียนคำน้ำจืด จังหวัดสมุทรปราการครับ หล่อเท่ เฟี้ยวซ่า รักป้าๆนะครับ
รักป้าๆนะครับ
ใครรับก็รับไปนะจ๊ะป้าป้า สัมภาษณ์เลยครับเชิญเลยครับพี่เป็กกี้ก่อนเลย
โบ๊ทจ๋าถนัดเพลงอะไรคะคนดี
ลูกทุ่งครับ
ลูกทุ่งชอบศิลปินชอบใครครับ
พี่โกติครับ
พี่โกติ
ศิลปินอ๋อพี่โกติเป็นศิลปินเหมือนกัน
ศิลปินเหมือนกัน
น้องซี
ครับ
น้องซีขี้อายป่ะ
ไม่ครับผม
กล้าเต้นป่ะ
กล้าครับผม
Music
เธอ แกชื่อซีเหรอ เขาให้คุณนุ้นเต้น
น้องซีวันนี้ ถ้าเลือกเข้าไปเนี่ยจะร้องเพลงของใครคะ
เพลงของสายันสัญญาครับผม
ฝ้ายขาฝ้ายคนดีชอบเพลงของใครลูก
เพลงของพี่แคทริยามาสีค่ะ
ลองร้องให้ฟังหน่อยสิคะ
เดือนโด่งหมู่ดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ้ยลมเย็น แผ่วมาไม้ป่าสวัย
โอ้โห เพราะฉะนั้นน้องๆทั้ง3ท่านครับคิดดีๆนะครับสิทธิ์ในการเลือกหัวหน้าทีมนะครับอยู่ในมือของน้องๆทั้ง3ท่านเลย
กติกาการเลือกหัวหน้าทีมให้น้องๆโอน้อยออกและเป่ายิงฉุบใครชนะมีสิทธิ์เลือกก่อนและผลออกมาดังนี้น้องโบ๊ทมีสิทธิ์เลือกหัวหน้าทีมเป็นคนแรกตามด้วยน้องฝ้ายและน้องซีมาดูกันครับน้องๆจะเลือกใครเป็นหัวหน้าทีม
น้องโบ๊ทจะ เลือก ใครครับ ตอบครับ
เลือกพี่บอลค่ะ
เลือกพี่บอลครับ ท่านที่สองครับน้องฝ้ายฮะคำถามน้องฝ้ายจะเลือกใคร ตอบครับ
คนที่หนูเลือกนะคะเป็นคนที่สวยมากเลยค่ะแล้วก็ร้องเพลงเพราะเต้นก็เก่งด้วยค่ะหนูขอเลือกพี่เกดค่ะ
ซีลูก ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากป้าคนนั้นนั่นเองนะครับ
ซีจ๊ะ
ครับ
ชีวิตซีมาถึงทางตันแล้วล่ะลูก
ยัง
เดี๋ยวเราจะไปหาจอบแล้วขุดทางตันออกไปสู่แสงสว่างด้วยกันไงคะ
เอาละ โอเค งั้นขอให้น้องๆทั้ง3ท่านไปพักก่อนเลยครั
เย
บไปพัก้ นั่นนู้นแล้ว เอานะฮะ ก็มาถึงช่วงข้อคิดคำคมครับเป็นกิจกรรมให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในค่ำคืนนี้นะครับคือคุณโยธินชะไหนงุ้นนะครับจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเขียนเข้ามาว่าแม้นชีวิตตรากตรำแสนลำบาก จะทุกข์ยากอย่างไรใจต้องมั่น ถึงมากมีอุปสรรคนับร้อยพัน หากฝ่าฟันสักวันหนึ่งจะถึงชัยนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ เอาละครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาให้กำลังใจน้องๆนักสู้ฝันชั้นประถม